ตอนที่ผมสั่งไม่ได้จดยังไง ทำอาหารผิดมาเสิร์ฟผม ถ้ากินเข้าไปแล้วตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ฝนค่ะ ฝนเป็นคนสั่งค่ะ
ใส่ถั่วฝักยาวมาทำไมเนี่ยผัดฉาที่ไหนเขาใส่ถั่วฝักยาวกัน แล้วพริกชี้ฟ้าใส่มาแค่นี้
โอ้ยกินกินไปเถอะค่ะคุณลูกค้า
มีคนทำงานให้นี่สบายใจจริงๆเลยเนาะ
มันก็ทำดีเอาหน้าไปงั้นแหละนี่
พี่อันนี้
เขียมา
ไป
สวัสดีค่ะเฮีย
เป็นไงที่ร้านลูกค้าเยอะไหม
โหยวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะเฮีย พวกเราสองคนเนี่ยทำงานจนเหนื่อยเลยอะค่ะ
ดี
เฮียคะ วันนี้เจ๊เขาไม่อยู่อ่ะให้หนูไปนอนด้วยได้ไหมคะ
มาพูดอะไรตรงนี้เรา เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมด ตรงนี้เนี่ยพูดเรื่องงานอย่างเดียวเข้าใจไหม
ค่ะ เฮียคะ วันนี้ฝนเขาได้ทิปมาตั้ง100เนี่ยเขาไม่แบ่งใครเลยนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ
จริงค่ะ หนูเป็นพยานได้ เราสองคนเนี่ยเห็นเต็มตาเลยนะคะ
ฝน อันนี้ดิ ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าให้ทิปเป็นร้อยเลยเหรอ
ค่ะ ลูกค้าให้ทิปมือมาค่ะ
เอามาดู จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีทิปบงทิปมืออะไรหรอกนะ ทิปทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นทิปรวมเข้าใจไหม
จริงค่ะ พวกเราทำงานเหมือนกัน จะเก็บไว้คนเดียวได้ยังไง เห็นแก่ตัว
ค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่กล่องทิปรวมให้นะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอาละถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเอาแก้วไปเก็บแล้วก็ไปดูหน้าร้านด้วย อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ล่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
ทำงานดีกว่า อาหารได้แล้วค่ะ
นี่ ตอนที่ผมสั่งไม่ได้จดยังไง ทำอาหารผิดมาเสิร์ฟนี้ได้ไง
คือว่า
คือว่าอะไรเรา
ขอโทษครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็พนักงานเสิร์ฟคุณอะดิ ทำอาหารผิดมาเสิร์ฟผม ผมบอกไปแล้วนะผมแพ้เต้าหู้ยังจะใส่มาให้อีก ถ้ากินเข้าไปแล้วตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
อ๋อ เมนูนี้ ฝนค่ะฝนเป็นคนสั่งค่ะ
ฝน มานี่สิ
แต่ฝนโน้ตไว้แล้วนะคะว่าลูกค้าไม่ทานเต้าหู้อะค่ะ
คราวหน้าทำอะไรให้มันระวังหน่อยสิถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบไหวเหรอ เอางี้เดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือนเธอเป็นการลงโทษ แล้วขอโทษลูกค้าเขาเดี๋ยวนี้เลย เร็วสิ
ขอโทษค่ะลูกค้า
แล้วมายืนอยู่ทำไมอ่ะแยกย้ายไปทำงาน
ค่ะ
เอ้า ไอ้กรณ์ แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ก็มานานพอที่จะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแหละ
เห็นอะไรแกวะ
ก็พนักงานของแก ไม่อยู่คนเดียวที่ทำงานอีกสองคนก็เอาแต่นั่งเล่นเพิ่งจะมาขยันก็ตอนที่แกมานี่แหละ
ไอ้คนหนึ่งที่แกว่าเนี่ยใครวะ
เอ้า ก็คนที่แกไปหักเงินเขาไง ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พนักงานนะเขารับเมนูแล้วก็จดออเดอร์ไปถูกเลยนะ แต่คนที่เอาไปส่งน่ะมันตั้งใจทำงานหรือเปล่าฮะถึงทำออกมาผิดเนี่ย
ไอ้กรณ์แกเพิ่งมาร้านฉันเนี่ยแกจะไปรู้อะไร
เออก็แล้วแต่แกแล้วกันฉันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก แต่อยากจะเตือนแกเอาไว้ ว่าจะเชื่ออะไรเนี่ยก็ให้มีหลักฐานหน่อยอย่าฟังความข้างเดียวเดี๋ยวมันเสียระบบ
เฮียเดีย
อืม
แก่นั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอกเอาไว้ด้วย แต่ไม่อยู่ก็ดีฉันขี้เกียจปั้นหน้าขยันทำงาน
ก็จริงไปได้ก็ดีเราจะได้ปล่อยให้นางฝนมันทำงานไปคนเดียวเบื่อลูกค้าว่ะ
ว่าแต่แกเถอะเรื่องเฮียเป็นยังไงบ้างคราวนี้ได้ iPhone 17 มาเลยหรือเปล่า
เนี่ยแกรู้อะไรไหมเวลาฉันนอนกับเขาทีไรอ่ะกลับบ้านมาฉันต้องอาบน้ำสระผมใหม่ตั้ง2 รอบอะแก โคตรจะเหม็นสาบคนแก่เลยอ่ะ
<laughs> แต่ก็ได้เงินมาเยอะไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้หวังจะได้เงินเป็นครั้งเป็นคราวหรอกแก ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเป็นผู้จัดการสักทีเนี่ย
ได้คืบจะเอาศอกนะแก แกก็เป็นได้แค่เมียน้อยเขาเท่านั้นแหละ อย่าหวังสูงนักเลย อุ๊ยผู้ชายแชทมาแบบหนึ่งนะ
อะไรนะ กุ้งหมด นี่หมดได้ไงเหรอผมโทรมาถามแล้วเขาบอกมี ผมถึงมากินที่นี่ไง
ก็เมื่อกี้มันอาจจะมีแต่ว่าตอนนี้มันหมดไงคะคุณลูกค้า
นี่เต็มใจให้บริการหรือเปล่าเนี่ยทำไมน้ำเสียงดูเหวี่ยงจัง
ก็ตอนนี้มันหมดจะให้ทำไงล่ะคะ คุณลูกค้าจะเอาอะไรแทนล่ะคะ
อ๋อ ขอโทษนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวฉันไปเช็คของให้อีกทีนะคะ
แกจะเช็คอะไร ก็ยายฟางบอกว่ามันหมดก็คือหมด แกอย่ามายุ่งนะ
งั้นเดี๋ยวฉันแนะนำเมนูอื่นให้นะคะ
เฮ้ย เรื่องมาก
นี่ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูก่อนนะคะ
งั้นเอาเป็น ผัดชาไก่แล้วกันครับ
ค่ะไก่ผัดฉ่านะคะ
ราดข้าวมาเลย
ราดข้าวค่ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
แค่นี้แหละครับ
สักครู่นะคะ
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย ใส่ถั่วฝักยาวมาทำไมเนี่ย ผัดฉาที่ไหนเขาใส่ถั่วฝักยาวกัน แล้วพริกชี้ฟ้าใส่มาแค่นี้มันเยอะ
โอ้ยกินไปเถอะค่ะคุณลูกค้า ที่อื่นทำยังไงไม่รู้ค่ะแต่ที่นี่ทำแบบนี้ค่ะ
เอ้าก็ผมไม่ชอบกินแบบนี้ไม่ตั้งใจทำนะเนี่ยสักว่าทำส่งไปเหรอเนี่ยส่งไปหรือไงเนี่ย
เอ้าลูกค้านี่
ลูกค้าคะใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวทางเราจะรับผิดชอบจานนี้ให้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะคะ
รับผิดชอบอะไรอ่ะทำไมฉันต้องมาจ่ายค่าอาหารจานนี้ด้วย แกรับผิดชอบไปคนเดียวแล้วกัน
อืม
ขอโทษนะครับลูกค้า ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ครับ
พนักงานร้านคุณเนี่ยก้าวร้าวมากเลยนะ
คือผมต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะให้พนักงานเนี่ยปรับปรุงตัวใหม่ครับ
พนักงานทุกคนเนี่ยทำงานดีอยู่แค่คนเดียวเนี่ยคนที่ยืนกลางเนี่ย คนอื่นนะยืนเทียงผมจะชอดเลย
คือผมต้องขอโทษลูกค้าอีกครั้งนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอชดเชยด้วยการเลี้ยงอาหารมื้อนี้ครับลูกค้านะครับ
ได้
ตกลงจะเอาไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ใครจะรับผิดชอบและจะให้ฉันหักเงินที่ใคร
ที่ฝนเลยค่ะเฮีย ฝนจดออเดอร์ไม่ครบเองอะไม่ตั้งใจทำงานเราซะเลยอะ
จริงค่ะ เราสองคนเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เลยนะคะ บริการอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
แต่ฝนยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
เฮียคะพวกเรามีตั้งสองเสียงอะเฮียจะเชื่อใครล่ะคะ แล้วที่ผ่านมาฝนก็ชอบทำผิดพลาดอยู่บ่อยๆด้วยอะ
สองเสียงเหรอ งั้นผมขออีกหนึ่งเสียงนะ เป็นไงป้อม ทีนี้แกเชื่อฉันหรือยัง
เธอสองคนไม่ต้องตกใจหรอก เพราะว่ากรเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทฉันเอง
แล้วเฮียหมายความว่าไงคะ
ป้อมให้ฉันเนี่ยปลอมตัวมาเป็นลูกค้าเรื่องมากเพื่อจะทดสอบพฤติกรรมพวกเธอไง
แล้วก็ได้เห็นแล้วด้วยว่าเธอสองคนเนี่ย ทำงานไม่ได้เรื่องเลย วันๆเอาแต่ใส่ร้ายฝนเขา ส่วนฝนเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานได้เต็มที่
เฮียคะ เฮียให้โอกาสพวกเราอีกครั้งนะคะ
นี่ เธอไม่ต้องมาร้องขอฉันหรอกนะ พนักงานแบบนี้เนี่ยฉันไม่เอาไว้หรอกเพราะว่ามีลูกค้าร้องเรียนมาหลายคนแล้ว ฉันตัดสินใจแล้วนะ ฉันจะไล่เธอทั้งสองคนออก
ไล่ออกเลยเหรอคะ เรื่องแค่นี้เองเฮียให้โอกาสพวกเรานะคะ
นะคะเฮียให้โอกาสพวกเราอีกครั้งนะคะเราสัญญาเลยค่ะว่าเราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกนะ มันหมายถึงว่าพวกเธอเนี่ยไม่มีจิตใจในการรักบริการ แล้วก็ยังไร้จิตสำนึกใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานอีก
เฮียคะ ถ้าเฮียไล่พวกเราออกหนูจะเอาเรื่องของเราไปฟ้องเมียเฮีย
<laughs> ฉันว่าแล้วเธอจะต้องมามุกนี้ ฉันจะบอกอะไรให้นะฟาง ฉันเนี่ยแอบไปสารภาพกับเมียไว้แล้ว และตอนนี้เขาก็เลิกกับฉันเรียบร้อยแล้วด้วย เธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs>
ก็ได้
ฝน ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันขอโทษเธอด้วยนะ ที่ฉันมีอคติกับเธอโดยตลอดเลย เพราะว่าฉันเนี่ยไม่เคยฟังเหตุผลอะไรเลย เอาเป็นว่าฉันจะขอโทษเธอด้วยการขึ้นเงินเดือนให้เธอแล้วก็จะจ้างลูกน้องมาเพิ่มด้วย
ลูกน้องเหรอคะ
อืมใช่สิ เพราะว่าฉันเนี่ยจะแต่งตั้งเธอให้เป็นผู้จัดการร้าน
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้อม ฝนจะตั้งใจทำงานเต็มที่เลยค่ะ
พนักงานแบบนี้สิควรรักษาเอาไว้ป้อม แกทำถูกแล้วล่ะ อ้าวฝน นี่ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการร้านแล้วยังต้องเก็บโต๊ะเองอีกเหรอ
คือพอดีวันนี้คนเยอะค่ะก็เลยมาช่วยๆแบ่งเบากันไปลูกค้าจะได้ไม่รอนานด้วย เดี๋ยวคุณกรณ์ดูเมนูก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวฝนขอเอาของไปเก็บหลังร้านแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะรีบมารับออเดอร์ค่ะ
โอเคครับตามสบายครับ
อ่ะ
ไอ้ป้อม
อืม
เป็นไง สบายใจแล้วล่ะสิ ได้พนักงานดีๆมาเนี่ย หวังว่าแกคงไม่เอาพนักงานคนนี้มาทำเมียอีกคนนะ
โอ้ยไอ้กรณ์สำหรับคนนี้เนี่ยนะฉันไม่มีทางคิดแบบนั้นได้หรอก พนักงานที่ซื่อสัตย์แบบนี้เนี่ยฉันจะต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุด
อืมก็ดีแล้วล่ะ <laughs> ว่าแต่แกโทรไปง้อเมียหรือยัง
เขา คงไม่กลับมาแล้วล่ะ คิดซะว่า ฉัน ใช้เวรใช้กรรมที่เคยทำกับเขาไว้ก็แล้วกัน อ่ะนี่ กินอะไรสั่งเลยอ่ะเปิดบิล
ความขยันและความซื่อสัตย์แม้จะถูกมองข้ามแต่สุดท้ายจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวเองได้ในวันหนึ่งคนที่ควรค่าเก็บไว้ไม่ใช่คนที่มีคำพูดสวยหรูแต่คือคนที่ลงมือทำด้วยหัวใจจริงๆ
ทำงานดีกว่าค่ะ
ลุงของขาดไหมครับ
เฮีย
อ๋อเยีย
ที่ไอเด็กคนนั้นมันบอกว่าจะไปนอนด้วยอ่ะ
อ่า
เมียผมไม่อยู่ ถามมันไปไหม
กิ น้อง
ไม่ไปใครเนี่ย
รักไม่
ครับ
โอเคครับไป
เสียงอะไรอยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะ